การสวดมนต์ของเราจะมีแสงสว่างจากพระพุทธเจ้าเป็นผลลัพธ์ เราเองไม่มีความรู้สึก แต่ภูตผีปีศาจมีความรู้สึก เทพเจ้าและปีศาจที่น่ากลัว เห็นแสงสว่างจากพระพุทธเจ้าส่องสว่างถึงคุณ เขาอยู่ไกลจากคุณ ไม่กล้าทำร้ายคุณ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ถ้าเราเข้าใจความจริงของเรื่อง คุณจะสวดมนต์ไม่หยุดหย่อน สวดมนต์มีประโยชน์มากมาย เราสวดมนต์ให้ แสงสว่างจากพระอมิตาภะส่องสว่างนะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้จักนะ ถ้าเราไม่สวดมนต์เราก็จะคิดฟุ้งซ่าน พระอมิตาภะก็เห็นนะ คุณยังมีความคิดฟุ้งซ่านมากมาย และความคิดที่ไม่เป็นระเบียบอีกเยอะ ถ้าเราเข้าใจแสงสว่างจากพระธรรมในพระสูตรนี้ ยังต่อเนื่อง ไม่แยกแยะความคิด เราทำได้ ปล่อยวางการสวดมนต์เถอะ อาสัญลักษณ์ตามธรรมชาติก็จะต่อเนื่องกันไป แต่เป็นเพราะไม่คุ้นเคยกับพระสูตรตอนนั้น ลืมไปแล้ว นี่คือพวกเราทุกคน สัตว์ในหกภพ เชื่อมโยงกับอมิตาพุทธนะ ตอนนี้เรียกว่าสายด่วน เราทุกคนอาจมีสายด่วนกับอมิตาพุทธ ถ้าคุณแค่ตั้งใจฝึกฝนให้จิตใจเป็นหนึ่งเดียวกับอมิตาพุทธ ก็จะเชื่อมโยงกัน ถ้าคุณสร้างนิสัยนี้ขึ้นมา คุณก็จะเห็นโลกสุขาวดี และเห็นอมิตาพุทธ พระเฒ่าทะเล สอนเราเป็นแบบอย่าง เขาทำได้เราก็ทำได้ เขาเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ปล่อยวางเงิน100,000ไปแล้ววันนี้เราพูดถึงชีวิตแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถนะ คุณยังมีบ้าน และทรัพย์สินอยู่ สิ่งเหล่านี้ คุณไม่ต้องกังวล แม้จะไม่ได้คิดในใจแต่จริงๆแล้วมันมีอยู่ สิ่งนี้คืออุปสรรค ให้เราวิเคราะห์ กันเถอะ ขอให้พระเจ้ามี ความโลภ ให้เราไปดูแลเขาจริงๆลืมการสวดมนต์ไปเถอะ หลวงพ่อไอเทียน เขาแสดงให้ฉันดู เขาได้จากไปแล้ว เสื้อผ้าของเขา อยู่ข้างๆห้องเขาได้ทับมันอย่างเรียบร้อยในบ้าน เสื้อผ้าทั้งหมดของเขาก็คือกล่องนั้น ดูเหมือนเราจะเดินทางกันเลยนะ กระเป๋าเดินทางแบบนี้ ทรัพย์สินทั้งหมดมีแค่นั้น เมื่อไหร่ก็พร้อมจะไป เขาไม่ได้ย้ายบ้านเขาไม่มีบ้าน ดังนั้น เทศบาลจึงให้เราทำตัวอย่างที่ดี ทรัพย์สินของพระสงฆ์300 ล้านหนึ่ง ชุด มันง่ายมาก ไม่ต้องใช้กระเป๋า แค่ห่อของแล้วสะพายไปเลย คุณบอกว่าเขาสบายมาก อันนี้เรียกว่าสี่เหลี่ยม ถึงแม้ว่าเราจะพูดถึงการปล่อยวางในพระพุทธศาสนา แต่เรายังปล่อยวางได้แค่บางส่วน ยังมีอีกมากที่ยังไม่ปล่อยวาง พระพุทธศาสนาให้เราปล่อยวางอย่างแท้จริง ใจที่ใกล้ชิด และใจที่เท่าเทียมของคุณจึงจะสามารถไปได้ก่อน พระอรหันต์ที่บริสุทธิ์ ไม่มีงานแล้ว อาการที่เราปล่อยวางไม่ได้ก็คือแบบนี้แล้วใจเรามักจะ คิดถึงอยู่เสมอมักจะเก็บไว้ในใจ นี่เรียกว่าการเปื้อน เมื่อเราตระหนักรู้จริงๆแล้วจะมีทิศทางที่ชัดเจน อ๋อ อย่าคิดถึงมัน อย่าไปสนใจเขา นี่แหละคือการปล่อยวาง ตอนที่เราอายุน้อย คุณครูหลี่เคยอธิบายครั้งหนึ่ง เรามีเพื่อนร่วมชั้นชื่อซูยูนเติง ครอบครัวของเขาสบายดี ครอบครัวของเขามาบอกเขาว่าเขากำลังคุยกับครูที่เทียนจิน เมื่อวันพุธ เซียนเต๋อไม่ได้สนใจ ยังอยู่ที่เทียนจิน ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากจบเทียนหวานก็จะกลับไป คุณครูหลี่ก็ยกตัวอย่างนี้ ให้เราระวัง วางแบบนี้ จะถูกทาง ก็รู้ว่าการฟังคำสอน สำคัญกว่านั้นบ้านถูกไฟไหม้ไม่เป็นไร ร้องไห้ไม่ได้ นี่เป็นเรื่องใหญ่เลย ชีวิตนี้หายากและการได้ยินพระธรรมก็ยากนะ เขาได้เป็นแบบอย่างให้กับเรา ปกติแล้ว ไม่เคยใส่ใจเลย ในด้านจิตใจ แค่กล่าวว่าอมิตาพุทธ นอกจากอมิตาพุทธแล้วไม่มีอะไรอีก นี่เรียกว่าปล่อยวางแล้ว ทิศทางที่ถูกต้อง เขาถึงจะมีประโยชน์จริงๆ สำหรับคนทั่วไป การปล่อยวางญาติพี่น้อง เป็นเรื่องที่ยากที่สุด เรื่องการเงิน ก็ไม่ง่ายเลยนะ อยู่ในจารึกนะ ไม่เพียงแต่ไม่ปล่อยวาง ยังตามหาฉันอยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าจะเชื่อมโยงได้อย่างไร จะเชื่อมโยงได้อย่างไร ต้องปล่อยวางอย่างเด็ดขาดถึงจะเชื่อมโยงได้ ทำไม การสวดมนต์ถึงต้องใช้สิ่งเหล่านี้ นี่คือการทำเรื่องใหญ่เลยนะ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เรื่องที่เกินกว่าหกภพและสิทธรรมจักร ยังมีอะไรที่ใหญ่กว่านี้อีกไหม นี่คือความตายครั้งใหญ่ เรื่องใหญ่แบบนั้นต้องจริงจัง ไม่สามารถมองข้ามได้ เราต้องเข้าใจหลักการนี้